สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วโอเคนะวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันใน map กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Find the Button กันอีกแล้ววันนี้นะครับเราก็จะเอาบอยมาทรมานหาปุ่มอีกเช่นเคยนะครับ
กูไม่เคยทรมานการอาหารกูแค่ทรมานการที่กูต้องมานั่งปวดหัวมึง
โอเคงั้นก็แดกกูชอบมากเลยไปเลยเริ่มเลยสตาร์ทมาครับผมกดมาแล้วโอ้โห
อะไรไป
map
กูด่านนี้เลยนี่ก็เลยอ้าวไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง map นี้นะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดด่านนะผมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับโอเคไปบอยเราไปเล่นเลเวลแรกเลยดีกว่าคือไม่มันเข้าไม่ได้มันเป็นเลเวลเออเราต้องผ่านเลเวลหนึ่งก่อน
นี่นี่เร็วแรก อ้าวเหรอ game mode หนึ่งก็ได้วะ
เอาทำไมไม่ warp อ่ะเอา
เอานี่
มันมีปุ่มเหรอ
มันให้หาปุ่ม ใช่ให้หาปุ่ม
เอาเหรออันนี้ hint book อ๋อนี่คือ
ไอ้นี่มี
hint
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอุ้ย
มา
เราอะเราเป็นเจ้าแห่งการหาปุ่มคลิปนี้ไม่ถึงสิบนาทีหรอก
ใช่ปะอ่ะเดี๋ยวรอดูนะแบบนี้พี่บอยใช้เวลากี่นาทีนะครับ
ถ้าไม่ถึงสิบนาทีอะ
อืม เอ่ออยู่ไหนวะไหนอะบอยหาเลยอ่ะเดี๋ยวนั่งรอ
เอ่อ
เทพเหรอ
นายแม่งกินนายนายกินแรงเราอ่ะนาย
<laughs> จะอยู่ตรงนี้เหรอ
แต่กูลาถออาจจะอยู่ใต้สะพานแต่กูไม่รู้ตรงไหน
หรือว่ามันอยู่บนต้นไม้อ่ะ ไม่แน่
ใช่บนต้นไม้ก็อาจจะอยู่
เออ ไม่มีอ่ะ
ใช่มันอืมถ้าไม่มี
เฮ้ยอันนี้รูอะไรอ่ะเฮ้ยเจอรูเฮ้ยเนี่ยเจอปุ่มแล้วรูเฮ้ย
เย็ดเก้แล้วแม่ง เย็ดเก้ทีกูเอาเลือกว่ะ
<laughs> แน่นอนกดเลยโอเค good job อืม
เย็ดเคทีแม่งนี่แหละลูกศิษย์กู
ไป good job นะฮะ unlock level ที่สองแล้วอะไร
นี่นี่ นี่
โอเคเลเวลที่สอง The Nether
มืดอะทีแบบนี้ไม่เหมาะกูอะกูให้มึงดีกว่ามืดมากเลย
เอ่อมึงใส่ shader แล้วไง
ไม่ไม่ใส่มัน
ให้ท็อตไปแล้วไงเนี่ยถือท็อตดิ
มันไม่เรืองแสงไอ้บ้า
เอาเหรอ เอ่อเมื่อจริง อยู่ไหนวะ
อ่า my god
อยู่ในลาวาป่าวะเอ้าเดินเข้าไม่ได้
แป๊บนึงนะกูใส่แล้วแมปมัน
<laughs> อะไรคืออะไร map โกงเหรอเฮ้ยโกงเหรอเฮ้ย
light map คือสิ่งที่ทำให้มึงมองเห็นในที่มืดเอาไม่ก็ยังไม่เห็นก็ไม่เห็นเหมือนเดิม
โอ้โกงอ่ะโกงอ่ะโกง
ก็ไม่ก็ไม่เห็นอยู่ดีโว้ย
<laughs> โอ้อยู่ไหนเนี่ยอืม
ตามมาไหนไปที
ไหนลองดูดิ
ไม่มีหรอกพูดไปงั้นแหละ
ไม่มี มืดมากเลย
มืดมากเอ๊ะเอาบัฟให้หน่อยดิมองในที่มืดอะที่
อ่ะ อ่า night vision แล้วนะครับเอานี่ไงเจอแล้ว
เออ
<laughs> ปุ่มอยู่นี่โอ้โห
โอ้แม่งจริง
ดำเปียเชียว
จริงด้วยมันเอาไว้นี่ไว้หากินในความมืด
โอเค
แม่งเหมือนเราโกงเลยเว้ย
ไปไม่ได้โกงหรอกโอเคเดี๋ยวเฟกเคลียร์ก่อนนะฮะ เรียบร้อยโอเคไป
เขียนอะไรวะ
ก็เดี๋ยวมันสว่างเกินไงมาครับด่าน
นี่ The Farm
The Farm
นี่ด่านนี้เราอ่านหรอเราเราต้องอ่านทำไมวะ
<laughs> โอ้โห
ถ้าไม่ได้เราไม่อ่าน
ด่านโคตรสวยวิทำไมวิ่งเร็วอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรเราเราคิดว่าเราน่าจะดู trick กันนะจากที่เขาเล่น trick อะ
trick คืออะไรวะ trick or treat เหรอ
trick ไม่ใช่เราจะรู้สุดจ้อนปุ่มเขาไง
เออ trick แบบเดิมๆเนี่ย
<laughs> อยู่ตรงนี้ป่ะเอาทำไมม้ามันติดอ่ะ
เฮ้ย เออมันเข้าไปได้ไงวะที่
ลองดูในคอกม้าดิเผื่อเขาแบบซ่อนไว้ในคอกม้าอะไรเงี้ย เฮ้ย โอ้ย ทำไมมันยากจังเลยเนี่ย หรือว่าเขาให้เราขี่ม้าแล้วก็กระโดดรั้วขึ้นไป ได้ไหม
ไม่ไม่น่าใช่นะ หรือว่าถึงวะ
เฮ้ยยากอ่ะอยู่ไหนอ่ะหรือบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ข้างในคอกม้าก็ได้นะ
นี่นี่ทีมานี่ดิ
อะไร
นี่
อ้าวมันมีม้าตัวหนึ่งขี่ได้เหรอ
ใช่
โอ้ไหนลองบ้างไหนลองบ้างบอยกานะครับผมเล่น
อืม
Minecraft นานกับบอยนะทุกคน <laughs>
อ่านี่นะผมแต่ผมรู้เรื่องมากกว่ามัน
ล้อเล่นล้อเล่น โอเคนะปึ๊บ
อุ๊บ
อืมจริงๆมันถึงนะทุกคน
ใช่เหรอวะถึงเหรอมึงแน่ใจได้ไง
ถ้าไม่ถึงแล้วมันจะมีตรงไหนล่ะปุ่มอะ
เออใช่ไหม อ่าหลังฟางว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่
หรือบางทีมันอาจจะไม่ถึงก็ได้ทุกคนคือผมโดดได้มาถึงเขียดคือขี่สีเหลืองแล้ว
ทีเอามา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 ลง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 เอาลง
ยุ่ง ยุ่งอ้า
ลงกูเจอกูเจอ
ไหน ฮะ ใช่เหรอ อ๋อ <laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาไม้กูก่อนเดี๋ยวกูเข้าไม่ได้
อ่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณมากงั้นกูไปก่อนละ
อ่ะ
<laughs>
ไอ้กูได้จ้าขาดำแล้ว
เย้โอ้โหบอยเก่งจังเลยอะโอ้สุดยอดเลยอะโอ้บอยสุดยอดเลยอะ
อ้ามึงเจอตั้งสามแล้วกูเจอด่านเดียวไอ้เหี้ย
<laughs> โอเค
เดอะซิตี้
มาครับ The City เลเวลที่สี่หรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่เหรอวะ แล้วขาดำเจอแล้ววะ
จำไม่ได้ ในกล่องไม่มีอะไรนะครับ เขาอาจจะซ่อนใต้เตียงก็ได้นะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันกูเลย
เจอกล่อง
เฮ้ยกล่องโกง
เฮ้ย บอย คือใต้เตียงมีกล่องสามารถวางบล็อกทองคำได้นี่ไง
ฮะ นี่
อ้าวนี่คือด่านที่เราจะผ่านแค่นี้เหรอ
ก็ไม่ใช่
เอ้า อ้าว
มันได้ทำไมวะไอ้เหี้ยฮะ
แล้วให้เข้ามาทำไมอ่ะ อ๋อนี่ไงเจอปุ่มแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ้าวเหี้ย ไหนไหน
<laughs> อยู่ใต้เตียงอยู่ใต้เตียงว่าเราอยู่ใต้เตียงเฮ้ยด่านนี้เร็ว
ยีด ทีไม่
เฮ้ย
เราไม่มันไม่ได้เลยว่าแค่เราเก่งเลย
เออใช่เราเก่งเรารู้ที่เขาแล้วไง โอเคมาฮะทะเลทราย
เปล่าเปล่าหรอกทำไมคลิปนี้มึงมึงดูเล่นดีกว่ากูทำไมคลิปนี้มึงเล่นหาปุ่มเก่งกว่ากูมึงพัฒนา
<laughs> แน่นอน
กูมันสุดกูสุดแล้วอะ
เจอเจอเจอครับเจอพี่ครับ <laughs> อยู่นี่ครับ กด
โอ้ my god กูไม่ใช่
กด กดกดได้ไหม เดี๋ยวกดเองเลยกดเองออกไป กดละ ผมว่าข้างในเปิดนี่ไงเปิดจริงด้วย เอ้าแค่นี้เหรอเอ้า
นายรีบอ่ะ
<laughs> โอ้โหโอ้โหเราผ่านแบบหกด่านแบบรวดเร็วอะบอยเราเก่งไปไหนมาครับด่านนี้ เอาจริงบ่อยนะว่าผมไม่ได้เตรียมมาก่อนนะเฮ้ยผมเจอจริงๆมันง่ายมากเลย
คือ
อืม ในกล่องไม่มีอะไรเตาเผา
ที่
เจอเหรอ
ไม่บอก
อาจจะอยู่ แถวๆนี้ก็ได้
ไม่เว้ยเราเรากูว่ามันไม่อยู่ในบ้านเราเว้ยกูว่าการที่นายมาหาในบ้านอ่ะมันเป็นการหลอกกูว่าคือกับบ้านอ่ะเพราะอยู่ในบ้านมันเยอะแล้วเว้ย แต่แล้วก็อยู่ในบ้านใช่ไหมล่ะ
หรือว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใช่มันอยู่ใต้เตียง
เฮ้ย
หรือ
เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะอยู่ข้างบนนี้ก็ได้เว้ย
หรือว่ามันอาจจะอยู่ตรงขอบตรงนี้ก็ได้นะ
เอ้ยมันขึ้นยังไงวะ
ขึ้นอะไรอ่ะ
ใช่ไหมขึ้นในบนนี้ เฮ้ยชัวเฮ้ย
เอ่ออะไร
ที่ ใช่ปะวะ
ไหน
ตามมาตามมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เห็นมันกูใช่ไหม
เห็น เห็นเห็นแล้ว
ใช่ใช่หรอ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่หรอ
ใช่เหรออ้าว
อ้าว
ผิดปุ่ม
โอ้
โอ้วางไว้อย่างง่ายผิดปุ่มซะงั้นนี่มันจะไปอยู่ไหนวะ ข้างบนก็คือเราเข้าไปดูแล้วมันก็ไม่มีอะไร หรือว่า
มันกูว่าเขามันอยู่ใต้เตียงว่ะใต้เตียง นอนแม่ง
ไม่มีอ่ะ
นอนละ
คือในเตาเผากับในกล่องมันก็ไม่มีอะไรนะครับ
ใช่หรออาจจะมีในในในช่องหุบบนหัวเราก็ได้นะเว้ย
ตรงนี้มันมีร่องอ่ะเราลองดูร่องสิเอ่อ
ที ไม่มีหรอกเว้ยในร่องนั้นอ่ะไม่มีไม่มีไม่มี
ร่อง ไหนอ่ะเห็นแล้วนี่ไงอยู่ในร่อง <laughs> เฮ้ย
ไอ้ใช่หรอวะใช่หรอ
ใช่กดดิ
กดไม่ได้
อ้าวโหออกไปเกะกะเอาไว้ <laughs> เออกดไม่ได้ อ้าวเฮ้ย
เอ้ยกดไม่ได้
เฮ้ย กดได้ไงเนี่ยเอ้า
เออเออ
ไหนบอยกดดิ
อ้าวละ
เอ้าเขาบอกว่ามันจะง่ายเกินไป
อยู่ที่ easy
เอ้า
อ้าว
เฮ้ย
เอ้ยมันยากกว่า
สองปุ่มแล้วนะตัวเอง
ยากกว่าที่คิดไว้แก
สองปุ่มแล้วผมว่าอยู่บนต้นเห็ดเชื่อไหม
เออเพราะมันอยู่ใต้เห็ดอะกูกูว่าไอ้ที่มันอยู่ล็อบบี้อะอาจจะเป็นการใบ้เราก็ได้นะเว้ย
อืมตกใจเห็นปุ่มมันสิไอ้นี่
เออว่ามันอาจจะอยู่อ๋อเจอละ Come on my friend อยู่นี่
ไหนยังไม่เห็นขึ้นไปยังไงเนี่ย
ขึ้นมานี่กระโดดตรงนี้
อ๋อ
นี่นี่ ปุ๊บ
อ๋อมันเป็นทางให้โดดนี่ป่ะ
นี่ เนี่ย
ไหนอะ
ว้ายหลวง
ไหนอะ
กระโดดไอ้พลาดดิ
อ๋อโอ้โหเจอแล้ว
ใช่ป่าวะผมจริงปะ
อึบอึบ กดไม่ถึง โอเคเอาปุ่มจริงซะงั้น ผ่านแล้วเว้ยบอย
ชุกด้วยเออดี
มาโอเคครับในจ็อบนะฮะเรา
ในจอบ
unlock level เซเว่นแล้วนะฮะเลเวลสุดท้ายนะครับผม
อีสิ
เอ่อ อันนี้เราต้องมาหาปุ่มในการเริ่มเลเวลต่อไปนะประเด็น
โอ้โหมันเป็นการเทรนพวกกูอะ
แน่นอน
โอ้ยากซะด้วย
โอ้ยโดนปิดประตูใส่หน้า
โอเคจะละไป
โอเคฮะ หมู่บ้านวิลเลเจอร์เหรอ
โอ้โห หูที
แป๊บหนึ่งปุ่มอยู่ไหน ว้าย
โอ
โอ้โห
้
มันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกอันนี้ how to play มี how to play เขาบอกว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับผมโอเควิธีการเล่น
ให้เราเล่น โอ้นายแม่งสับบทอย่างนี้เหรอวะ
อ้ายอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ
เอ้ากูเจอกูไม่ได้หาปุ่มแน่เลยทีให้เราเล่นเป็นวิลเลเจอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่น่าใช่นะ อ่า
มันมันมีทองไหมจีมันมีทองมึงต้องหาปุ่มแบบเดิมเลย
งั้นบอยเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวขอแปลภาษาก่อน โอเคนะครับ How to play เขาบอกเหมือนประมาณว่าให้เราหาปุ่มนะครับสี่ปุ่มคือในหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีสี่ปุ่มพอเราเอาอีกปุ่มหนึ่งใช่ไหมมาวางบล็อกทองตรงนี้ปุ๊บมันก็จะสร้างบล็อกทองอีกอันหนึ่งมาใหม่นะครับนั่นแหละโอเค
กูเจอกูเจอสองแล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องหาปุ่มนะครับอ่ะบอยเจอใช่ไหมไป
กูเจอสองแล้ว อ่ะ
บอยไปวางบนปุ่มทองเลย
ต่อมาเนี่ย ไม่แม่เจอสองปม
ฮะไหน
มัน มันให้กดอะนะเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่หนึ่งนะนะนี่
กดกดกด
หนึ่ง
อ่ะได้แล้วไหม
ไม่มีอะไร
เขาให้แท่งไม้เราประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะสามารถทำลายปุ่มไม้สนกับปุ่มหิน เอ๊ะ
อ๋อ
ทำลายแล้ว
โอเคสวยทีเดี๋ยวกูไปเอาอีกปุ่มก่อน
อ๋อนี่ไง มาอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเขาให้เราเอา
เนี่ย
stick เนี่ยเพื่อที่เราจะเนี่ย drop ไอ้นี่ปุ่มมาแล้วก็มาวางตรงนี้ใช่ไหม อ้าววางไม่ได้
ใช่วะ
อ้าวเฮ้ย วางไม่ได้
มึงได้ปุ่มปะ
กูวางไม่ได้
มันอาจจะไม่ใช่มันจะใช้เนี่ยก็ได้ใครไปรู้อ่าไม่ได้
ไม่มันมันไม่สามอ้าวทำยังไงบอยทำยังไง
เอ้า กูเอาไว้อันหนึ่งอะที่เป็นสีนั่นนะ <laughs> ระหว่างแล้วก็ได้เฉยเลยกูมั่วที
แต่ว่านี่มันวางไม่ได้นะครับเราเป็น game mode สองเราไม่สามารถวางได้
ใช่แปลว่าเมื่อกี้ถูกแล้วแล้วคืออะไรวะ
เราต้องหาบล็อกทอยอันหนึ่ง
นี่
ไหน เอ๊ะ
กูไม่ใช่นี่ไม่ได้
ต้องวางได้สิ
ไม่ได้มันต้องใช้สีมัน
ไอ้ปุ่มที่บอยวางคือบอยไปขุดมาเหรอ
ไม่อยู่ๆไม่ได้เข้าตัวกู
อ้าว แล้วได้เข้าได้ไงวะงงเลย ทุกๆคนคิดว่าไงครับเอาจริงๆผมว่าผมว่าเขาผิดพลาดเพราะฉะนั้นผมจะลองวางดูอ่ะเดี๋ยวขอลองวางดู
เมื่อกี้มือถือมันก็ได้บอกว่าคอมมาขนาดเป็น command block
กูไม่แน่ใจอ่ะกูกูก็ลองวางดูแล้วกัน
มันไม่โอ๊กมึงก็ดูอยู่ว่าไม่โอ๊กมันเขียนเลยวางนะแค่เฉพาะตอนบล็อกกูอ่ะ
เอา แล้วมันก็ไม่เจอแล้วไงอ่ะลองดูบอยไม่ลองก็ไม่รู้ว่ะไม่งั้นเราก็หาไม่เจอ ปรับเรียบร้อยครับใน job you unlock นะฮะบล็อกทอยอันหนึ่งแล้วบอย มา
กลางเลย
ใช่ มาเลยครับ
วิ่งไป
มาวางเลยฮะอ่ะดอกไม้โก
ไม่ได้
เออ
อ่ะขี้โกงไปขี้โกง
ไม่ได้โกง perfect you unlock บล็อกทองสุดท้ายแล้ว
นี่
แล้ว
อ้าว
สุดท้ายอยู่ไหนเหรอ
อ้อนี่จะ
ไหน อ๋อบ้านเราอยู่ตรงกำแพงโอเค ไปขุดขุดประเด็นคือเดี๋ยวอ๋อรู้แล้วแล้วถอยเลยครับพี่ครับ
กูจะตีไงวะ
ทำไมพี่บอยโง่จังเลยอะครับผม
อ๋อนาย นายฉลาดจังวะเฮ้ยมึงหาให้เจอก่อนดีวะก่อนนะ
ก็ ก็พอตัวครับเนี่ยมันเป็นปุ่มสนมันไอ้นั่น
เฮ้ย
เขาลืมเขาลืมชัวร์เชื่อกรูอะกวางละปามเฮ้ย เย้ จบแล้วอ้าวปุ่มสุดท้าย เนี่ย
Final
ยังมีอีกปุ่มหนึ่งอีก
แข่งหมาสาขาเจอก่อนหรือเปล่าใช่เหรอวะทีมีปุ่มนี้เหรอไม่ได้เอาหาไม่เหรอ
ก็เขาบอกว่ามันมีอีกปุ่มหนึ่งผมว่าอยู่ในร่องเนี่ยเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ปาล์ม เจอไหม
ไม่เจอ
เอ๊ะอยู่ไหนวะ เอ่อทุกคน นี่นะฮะเราเจอแล้ว
ใช่เหรอวะ
เจอ redstone ครับ แล้วอีกปุ่มหนึ่งไปซ่อนไปไหนเนี่ย โอ้โห ด่านสุดท้ายเออเครียดห้องแค่นี้ปุ่มมันจะไปอยู่ไหนอะ อ้าวเจอแล้ว
คอมมานด์อยู่ ฮะ
อ้าวมันอยู่ตรงนี้อ้าว
เอ้าก็ถูกกูดูทำไมกูดูอย่างงี้ก็ไม่เห็นวะ
อ้าว มันเมื่อกี้มันมันเป็นยังไงอะมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ว้าว คือมัน นี่นี่นี่มันเป็นอย่างงี้เดี๋ยวนะ อย่างงี้
จริง
อืมกูไม่เห็น
อ่ะกด เย้
อ๋อ
ผ่านแล้ว <laughs> เย้
เออชนะแล
โอ้ในสุดเราก็จบ
้ว
map Find the Button แล้วนะครับผมโอ้โห บอกเลยว่า map นี้เป็น map ที่ค่อนข้างโอเคนะคือสนุกใช้ได้นะครับถือว่าความยากก็ ก็ยากอยู่นะ
นิดนึง ไม่เห็นยากเลยง่ายตาย
เออแต่ว่าด่านสุดท้ายนี่เอาจริงผมว่าถ้าเราไม่สังเกตดีนี่คือก็ยากอยู่เหมือนกันนะแต่จริงๆผมผมว่าง่ายในด่านสุดท้ายอ่ะ
ใช่แต่แค่เรางูเอาล่ะอ่านไม่ออก
อ่านั่นแหละโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปหาปุ่มวันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe สองคนด้วยผมไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายสิ
บาย